สามสหายขายหน้าตานะครับ
ครับผม
แขกรับเชิญนะครับคุณตรง
ครับตรงครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับ request จากทีมงานว่าอยากให้เรามาทายคำศัพท์กันอีก
อ๋อพสวท ก้าวไกลรับใช้ประชาชน
นี่ไม่เอาถูกด้วย เอาสะใจอย่างเดียว
จขอท
เอ้ยนี่มันง่ายเกินไปหรือเปล่า เอาถูกเลยนะ เจ้าของกระทู้เจ้าของกระทู้เจ้าของกระทู้
สวัสดีครับทุกคน Tattoo Colour TV กับเกมของเรา ทำไมพวกมึงต้องผิดหวังขนาดนี้เลยไอ้เหี้ย
ไม่
เปิดรายการเงียบเฉยเหี้ย
ไม่ค่อยชินพลังงานที่ไม่ค่อยคุ้นเคย
ไม่คุ้นเคยเลยเหรอ
คุณไม่ต้องกุกตะกักเลยอ่ะ กับเกมของเรา
แต่ผมได้ข่าวว่าตอนผมไม่อยู่คุณเอี่ยวคล่องเลยเหรอไหลเลยเหรอ
โอ้ลื่นเลย
ลื่นเลย
คือ
ไม่มีตะกุกตะกัก
ยึดเลยอ่ะ
เราก็สุดท้ายอ่ะสามสหายขายหน้าตานะครับ
ครับผม
แขกรับเชิญนะครับคุณตรง
ครับตรงครับผม
เฮ้ยได้ข่าวว่าคุณก็สนุกมากเทปรับทราบถ่าย
ดูได้ทุกคน
ยกเว้น
แม่กู
โอเค เรื่องมันแล้วก็แล้วไป แต่ว่าอย่าลืมเอา user แม่มึงไปบล็อกช่องเราไปด้วย
ครับผม
วันนี้นะครับ request จากทีมงานว่าอยากให้เรามาทายคำศัพท์กันอีกคราวที่แล้วเราทายเรื่อง LGBTQ+ ไปแต่ว่ารอบเนี้ยเป็นรอบทายอักษรย่อ มีหลายที่เลยเมื่อกี้น้องบอกว่ามีทั้งทางการ มีทั้ง Twitter มีทั้งอะไรพวกนี้
คสช
คณะรักษาความสงบแห่งชาติ
กอรมน
กายอมรกมลเนตร
ใช่ป่าวะ ใช่ป่าวะกอรมนกองรักษาความมั่นคงนี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะ
ไม่ได้ทายพร้อมกันนะ เดี๋ยวมีเป็นข้อๆของแต่ละคนแยกกัน
ว่า
น้องล็อกเป้ามาแล้ว
ล็อกเป้าไว้เลย อันนี้เขาเซียน
อันนี้เขาเป็นพระเจ้า
แต่ผมเป็นแขกรับเชิญนะ
เอ้าโอเค
เอาเลยก่อน
ก่อนนะครับ
เขาบอกเลยกลับมารอบนี้กูจะเอามันเอาคืนจากเอี่ยวบอกเงี้ย
แน่นอนเลย
ไม่ต้องเอาคืนมันไม่ได้เอาไป
อ๋อเหรอ
ทำที่อะไรแก้วสัตว์
มึงรู้ได้ไงว่าไม่ได้เอาไป มันหมายมั่นปั้นมือเลยว่าจะเอาไปให้ได้
มันอยู่ด้วยกันไง
อยู่ด้วยกัน
ก่อนหน้านี้จะเป็น5สหายสายฮาซึ่งณตอนนี้มันกลายเป็น4มันเหลือ4ไปแล้ว มันเหลือ4ไปแล้ว
ตัวอักษรย่อคำแรกนะครับให้ใครดีครับ
ไม่ค่อยคุ้น
รอบแรกนะครับ อันนี้จะเป็นตัวย่อจากทวิตเตอร์
ทวิตเตอร์
คนแรกที่จะเป็นผู้เปิดก็คือพี่จำครับ
เอาแล้ว
ตามสูตรเลย ตามสูตรเลย
ตายแน่
สรป
สล
ได้เลยนี่
ศูนย์ลาบเป็ด อยู่บนนั่นแหละ
ศูนย์ร่วมละเมิดปาปิก้า
พี่จำเป็นไงครับ
ๆศูนย์ลิงป่า
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
เพราะว่ามันเกี่ยวกับอนุรักษ์สัตว์ใช่ไหม
ใช่
เพราะลิงป่าทุกวันนี้หายาก
ใช่
คนในทวิตเตอร์ก็พยายามรณรงค์เรื่องรักษาป่ารักษา
ใช่
สรปในทวิตเตอร์ก็เลยเป็น
ศูนย์ลิงป่า
นี่ไม่เอาถูกด้วย เอาสะใจอย่างเดียว
หรือมันเป็นสาราปูวะ
เฮ้ย
มานั่งข้างมันนี่มา
อยาก
เอาถามจริงรู้ไหมคำนี้รู้
ศิลปะแหละผมว่า
วิเคราะห์จริงจังสิ
มันไม่น่าเป็นศิลปะเฉยๆมั้ง
ก็มีสามคำไม่รู้นะแต่ว่าคิดว่าเป็นศิลปะใช่ไหม แต่ว่ามึงตอบว่า
ศูนย์ลิงป่าศูนย์ลิงป่า
ตอบศิลปะเนี่ยให้คนดูรู้สึกมีความหวังที่ดู
ศิลปะครับ
ศิลปะครับผม
ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ลิงป่าหรือศิลปะ ไม่ถูกต้องครับ
นั่นไง
มึงไม่รู้จริงเหรอเนี่ย
เอาไม่รู้
เฮ้ย คืออะไรบอกเพื่อนหน่อยเพื่อนไม่รู้เพื่อนมันโง่จริง
สเลอปี้
สเลอปี้แม่งสอเสือไอ้สัส
ศิลปิน ผมไปตามหาศิลปินฉันไม่ติดตามศิลปินที่ตามสรปคนนี้
ถูกต้องครับ
เอาจริง
พี่รันไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยกูก็รู้มึงรู้นะ
ผมก็กะว่าต่อไปนี้ศิลปะมันได้ถูกซะหน่อยไง
ไปสอนเขาอีก
พี่รันไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ อ่ะคือสรุปว่าศิลปินนะไม่ใช่ศิลปะอะไรทั้งสิ้น
ศิลปิน
แต่มันมีสลปที่ชื่อว่าททคลออกซกใหม่นะครับ
อ๋อ เฮ้ย
สรปศิลปินใช่ไหมศิลปิน
ททคล
คล
Tattoo Colour
ซก
ซกสักการะใหม่
แทงทะลุไอ้สัตว์ ยอรออคออย่าเลยอมอะไรวะ ยอรออคออย่าร้องอายเขา
อย่าเลยร้องไห้ อย่าให้ใครเห็นน้ำตา ผู้ร้องไปสักเท่าไหร่ใจที่มันจางไม่มีทางเปลี่ยน
คนถามเยอะว่าแทททูไม่ได้ออกเพลง 68 นานแล้ว เพลงนี้แหละครับทำเป็น MV ให้ดูนะครับผม
ตั้งใจร้องตั้งแต่อารมณ์ซีนอารมณ์เยอะๆเลย
ครับผม
แล้วก็ใครที่เห็นรถไฟฟ้า
มีรถไฟฟ้าครับใส่ไป 6 0 0 0 0 700,000 อ่ะ ฝากติดตามพี่ลุงด้วยนะฮะ
แล้วก็ชาวนัวคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากจะมีท่าทางเซลฟี่กับพวกป้ายพวกเราเนี่ยคิดท่ากวนๆตีนมาได้เดี๋ยวมีรางวัลให้
ครับผมคุยกับพี่ลุงแล้วพี่มันจะไม่แบบอลังการเกินไปเหรอ
เด็กมันจะไม่ปีนป้ายปีนอะไรอย่างเงี้ย
พี่ลุงเขาเสื้อในสิ่งที่เฮ็ด เฮ็ดในสิ่งที่เสื้อ
ก็ถ้าสมมติใครไปเจอป้ายของเพลงนี้อยากให้ถ่ายรูปมาให้พวกเรามาดูหน่อย
มาโชว์หน่อย
หรือว่าเป็นคนไหนชอบคนไหนเป็นพิเศษเป็นเซลฟี่มากับคนนั้นก็ได้กับรูปถ่ายมาก็ได้มาโชว์กันหน่อย
ต่อไปข้อที่2ครับ
ครับ
อันนี้เป็นของพี่ตง
ยากสุดแน่นอน
เฮ้ย
เฮ้ย
ง่ายเนี่ย
อันนี้คำใบ้จากที่ไหนครับ
ทวิตเตอร์ครับผม
ทวิตเตอร์อีกแล้ว
ทวิตเตอร์ครับ
ป ใบอะไรหรือเปล่า
ใบพัดนี่แหละ
เอ้ยหรือว่าคนแบบขึ้นเครื่องบินเฮ้ยวันนี้ฉันขึ้นบอพอมา
เครื่องบินบอพอ
เครื่องบินใบพัดอย่างเงี้ย
กูคิดว่าบอยไม้น่าจะเป็นคำว่าเบียว
เบียว
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
มันไกลเกินไปใช่ไหม
ไกลเกิน
มันเกี่ยวข้องกับคำก่อนหน้านี้
อ๋อ
บัตรพี
กูรู้แล้ว
บัตรพีคอนเสิร์ต
แต่กูไม่บอก
ก็เป็นบัตรบอยไม้พอพานเลยวะ ศิลปินบัตร ใบบินเดียวบูบีบือบีบาใบ
สมองชัดแล้ว
แค่สองตัวเองพี่
บัตรก็บัตร pre-order อะ
อ๋อวันนี้ฉันได้บัตร pre มาได้บพมา
เป็นคำตอบที่
ถูกแล้วแหละมึงก็รู้นี่ใช่ไหม
ผิดครับ
มั่นใจในตัวมึงแล้วแหละ
อันนี้ผิดแต่นี่เขา มั่นใจขนาดกระซิบบอกไปเลยว่าถูกชัวร์
อันเนี้ยศิลปิน เป็นศิลปินไทยด้วยตัวเอง
เฮ้ย
สองคน
เฮ้ย
บิวกินพีพี
ใช่ป่ะใช่ป่ะถูกอยู่แล้ว
เอาอะไรไปถูกพี่ไม่ใช่ ถูกทางแบ็คพิงค์
โอ้
แล้วตัวนี้ด้วย
บอพอแบ็คพิง
Like that
รอบนี้เป็นของพี่รักครับ
อันนี้ก็เสร็จสายแล้วใช่กู
ของพี่รัก
จอขอทอ
เฮ้ยนี่มันง่ายเกินไปหรือเปล่าจอขอทอ
อันนี้รู้ต้องรู้
จอมขวัญไทยรัฐทีวี
แน่ ดึงเดี๋ยว
มันง่ายเกินไปเอาถูกเลยนะ เจ้าของกระทู้เจ้าของกระทู้เจ้าของกระทู้ ไม่ใช่หรอ
ไม่ตอนแรกกูหากอไก่เหมือนกันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะกูคิดถึงมึง
เจ้าของกระทู้จอขอกอทอ
มีกอไก่
มันต้องมีกอไก่
เปลี่ยนได้ไหม
มันเรียกขอบไปแล้วแหละ มันเรียกขอบไปแล้ว
ถ้าเปลี่ยนได้จะเปลี่ยนเป็นอะไร
เจ้าของทวิต ใช่ป่ะ
ผมคิดว่าเป็นเจ้าของทวิตเจ้าของ thread ไม่ thread คือถ้าในทวิตอ่ะเวลาเขาโพสต์อันเดียวหลายอันติดกันเป็น message เดียวกันเขาเรียกว่า thread
มึงไม่ต้องเป็น thread หรอกอันนี้อยู่พันทิปอยู่เลย
เจ้าของกระทู้
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
เจ้าของทวิตถูกไหม
ถูกต้อง
โอเค
มันจะมีการสับสนกันอยู่พี่สำหรับคำนี้
ไม่หรอกมึงตั้งมาให้เพื่อนกูดูไม่ดีด้วยตั้งแนวขวางต้องมีเหี้ย
มันทำไมมันขำมากเหรอ ตลกมากเหรอ
ตลกมากเลยเพราะมันดูด record ไปแล้วไง
เอาถูกเลยนะ เจ้าของกระทู้เจ้าของกระทู้เจ้าของกระทู้
ต่อไปข้อสุดท้ายในรอบแรกเป็นของพี่ดิมครับอันนี้ผมคิดว่าง่ายพี่ดิมน่าจะตอบได้ครับผม
เฮ้ย
มันจะออกสื่อได้เหรอเนี่ย
อตก
ตลาดอตกไอ้สัส
เอาไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้ทวิตเตอร์เหรอ
ใช่ครับทวิตเตอร์
อตก
โอตาคุมันไม่คอควายดิ
เฮ้ย
โอ้ย
อมอะไร
อมตีนกู
ไอ้เตากินเปล่า
ไอ้เต้ากินเลยเหรอ
ไอ้เต้ากิน
ไอ้เต้ากิน
นี่กูเป็นอะไรกับบอยกิวินอยู่อตกครับ
จากว่า
ออกตัวก่อนเลยฉันออกตัวก่อนเลย
อ๋อ
ออกตัวก่อนนะว่าวันนี้มันจะไม่ได้คิดอย่างนี้ออกตัวก่อน
พิมพ์อะไรอตกนะ
ออกตัวก่อนนะเป็นคำตอบที่ยังไงคุณตอมบอก
คำตอบที่ผิดครับ
คิดเยอะเกินไปเหรอ
ใช่
ตลาดเหรอจะดูตลาด
อตกเป็นตลาดนะคุณจะใส่หน้า
ไม่ใช่เอาพี่ลองเดาต่อ
อิ่มกินไก่อะถูกชัวร์
เราพูดถึงสถานการณ์ในการใช้ให้หน่อยสิ
เจอเหตุการณ์อะไรถึงพิมพ์คำเนี้ยสมมติอ่ะ
มันเป็นชื่อเฉพาะ
ชื่อเฉพาะชื่อเฉพาะ
อินสตาแกรมเหรอ
อินสตาแกร
ทำไมเขาไม่แบบ
อจ
อจ IG ไปวะ
คุณว่าออกตัวก่อนโอเคแล้วนะ
ไม่โอเคไม่โอเคเลยไม่ได้โอเคเลย
รอบแรกนะผ่านไป4ตัวย่อไม่มีใครถูกเลย
ซึ่งก็เป็นไปตามคาดของคนกลุ่มนี้ที่มานั่งดู
ใช่
น้องที่ดูอยู่นะชาวโนบอกว่าพี่ทวิตเตอร์ก่อนพี่เพิ่งไป test เลย มันอะไรยากมาสำหรับพี่พวกพี่เอาพี่ลาออกจากพันทิปก่อน
โอเคครับรอบแรกเนี่ยเป็นการเหมือนแบบเรื่องวัยรุ่นกันไปแล้วในทวิตเตอร์รอบนี้จะมาเช็คแล้วว่าอยู่ไทยมา30กว่าปีเนี่ยคำย่อทางการจะรู้หรือไม่
อ๋อเมื่อกี้คือเช็คความ trendy อันนี้เช็คความรู้แล้วซึ่งอันนี้ก็เข้าทางเราอีกแล้วดิ
อันนี้ผมว่าไม่พลาดแน่นอน คนแรกมาที่พี่ตงครับ
มันเล็งเป้าที่กู
พี่ตง
อ๋อพสวท ก้าวไกลรับใช้ประชาชนโอ้เก่าชิบหายเลยเด็ก
เฮียเลยว่ะ
มันน่าเป็นชื่อองค์กรอะไรสักอย่างวะ
ชื่อยาวมากพี่ใบ้ให้หน่อยแล้วกันพี่มันขึ้นว่าโครงการพัฒนาครับ พัฒนาแล้วอะไรต่อพสวท
กูไม่ช่วยมึงนะ
ใช่
กูช่วยไม่ได้หรอก
ตอนเรียนวทมันหมายถึงวิชาอะไรอะไรอย่างนี้
วิทยาศาสตร์ โครงการพัฒนาและส่งเสริมวิทยาศาสตร์
ใช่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 
พัฒนาและพศพัฒนาและส่งเสริมวทวิทยาศาสตร์ต่อไปนี้แหละฮะ โครงการพัฒนาและส่งเสริมวันทยาหัตถ์อะไร
วท
เฮ้ยมึงถูกแล้วเชื่อกูมันไม่มีอะไรดีกว่าเมื่อกี้แล้ว
ใช่
เมื่อกี้มันเลิศหรูที่สุดในโลกแล้วเนี่ย
ตอบไปเถอะมันไม่ถูกอยู่แล้วเอาประมาณนี้แหละ
โครงการพัฒนาและส่งเสริมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยครับ
เมื่อกี้เนี่ยเกือบถูกพี่
แสดงว่าของพี่ตรงนี่เป็นคำตอบที่อะไร
ผิดครับ ถูก 50% พี่โครงการพัฒนาและส่งเสริมผู้มีความรู้ความสามารถทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ใครก็รู้แล้วแหละ
เฮีย
ทำไมเขาตั้งโครงการยาวขนาดนี้วะ
ตั้งโครงการยาวก็เรื่องของเขาแหละแต่มึงเอามาให้กูทายทำไมยาวขนาดเนี้ย
อันนี้เป็นของพี่จับ
ก็จะง่ายหน่อย
มัก
สวยสารวัตรหญิง
สวย
สวมวิญญาณยาย่า
เฮ้ยอันนี้ไม่อันนี้มันมา
กูชอบนะ
สารวัตรไง
สารวัตรใหญ่ สารวัตรไง
เป็นชื่อตำแหน่งหรือชื่อบุคคลเนี่ย
ชื่อ
เอาแล้วสัตวแพทย์หญิง
อ๋อจะถูกเลยก็ได้นะตามดิมก็ได้นะ
กูว่ามันก็น่าเป็นอย่างนั้นแหละ
ตามมีพูดออกมาแล้วด้วย
เอ้าแสดงว่ากูไม่ถูกสิ
พูดอะไรไปวะ สารวัตรหญิงก็ได้
สารวัตรหญิง
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
เอ้า อะไรอ่ะ
สวยย่อมาจากสารวัตรใหญ่
เอ้าสารวัตรไงไม่บอก
เฮ้ย
สารวัตรไงสารวัตรไง
บักสารวัตรไง
ไงทั้งตัวสวยย่อ
มันมีชื่อตำแหน่งนี้จริงเหรอ เอาข้อต่อไปเลย
ข้อต่อไปเป็นของพี่ดิมครับ
พ่อมึง ทมเลยคุ้นๆอย่างเลยวะ
อันนี้เป็น กระทรวงครับ
เฮ้ยกระทรวงง่ายดี
พาณิชย์และ
อ๋อพาณิชย์ละม้า ขาช้างขาม้าสมัยก่อนเนี่ย
แค่นึกกระทรวงพอพานไม่ออกเลยไหม
พัฒนานี่แหละพัฒนาสังคมและนี่แหละพัฒนาสังคมและบุคคลเลยเนี่ยประมาณนี้
เฮ้ยพัฒนาสังคมและทรัพยากรมนุษย์
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเลยอันนี้แหละลอกเลยอ่ะถูกไหม
ผิดครับแหมเฉียดฉิวไปนิดเดียว
กระทรวงพาณิชย์และม้าแข่งใช่ไหม
ไม่ใช่ขึ้นต้นมาถูกแล้วครับพี่ผิดแค่ตอนท้ายพมย่อมาจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของ
ความมั่นคง
ความมั่นคงเฉยๆเหรอ
ความมั่นคงของมนุษย์ครับ
ความมั่นคงมนุษย์
อันนี้
ถูกกว่ามาก
ที่เราแบบได้ยินบ่อยๆ
มากกว่า 50% นั้นเนี่ย
โอเคโอเค
ขาดไปหน่อยนึง
ใช่ครับผม
เหลือถูกไป 75% อ่ะ
และข้อสุดท้ายของพี่รัฐในเมื่อพี่ๆพูดกันมาตั้งแต่ต้นคลิปจะไม่ทายก็กระไรอยู่
อ่า
เอาสิ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคง
อะไรนะอะไรนะ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงแห่งชาตินะจ๊ะ
กอรมน
กอเนี่ยกองอำนวยการเนี่ยแน่ๆละกองอำนวยการรัก
ทุกคนพูดมาแล้ว
อ๋อกองอำนวยการรำมโนรา
มอนเนี่ยมันไม่ใช่แล้วมโน
ตัวมหาวิทยาลัยนเรศวร
กูจะเข้า
เดี๋ยวมันไม่
ไตกูอยู่
พากูฉีกไป
รักษาความมั่นคงเนี่ยเป็นไปได้แล้ว
รักษาความมั่นคงและหนูน้อย นิ่มนวล
มินิเมาส์
มินิเมาส์เงี้ยอยู่มินิเมาส์
รมน
ความมั่นคงและอะไร
จะตอบนะจ๊ะอยู่แล้วเนี่ย อ่ะกองอำนวยการรักษามินิเมาส์นะจ๊ะมินิเมาส์นะจ๊ะ
อันนี้ นึกไม่ออกแล้ว
ไม่รู้แล้วเว้ยเพราะยังไงมันก็ผิดอยู่ดี กองอำนวยการ
ผิดไปนิดเดียวครับพี่
คืออะไรอ่ะกองอำนวยการรักษามินิเมาส์นะจ๊ะ ผิดไปนิดเดียวเองเหร
กอรมนย่อมาจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในครับผม
อ๋อ ภายในนะจ๊ะ
ไม่ใช่นะจ๊ะพี่
ใช่ก็เหี้ยใช่ใช่ก็ต้องถ่ายเทปใหม่แล้ว
หมดไป2รอบแล้วไม่ถูกสักข้อเลย
ทำให้เราดูแย่กันทั้งวงเลย ทั้งทวิตเตอร์ก็ไม่รอดทางการมึงก็ไม่รู้อีก
เหลือ2ข้อพอให้พี่ๆช่วยกันตอบ
อ๋อมึงปานีกูแล้วใช่ไหม
ใช่เป็นตัวย่อจากทวิตเตอร์ครับ
มัมหมี
แม่มึง
อ้าว
มัมหมีมาอีกแล้วเหรอ
มัมหมีก็ซ้ำงั้นเราตอบแม่มึงเลยไหมล่ะ
แล้ว
อันนี้ลึกแค่ไหนหรือว่าพื้นฐาน
เหมือนเป็นการที่เราคบใครคนหนึ่งครับผม
แต่ผมแรกจะมุมมามหน่อย
เกี่ยวกับความสัมพันธ์ใช่ไหมใช่ประมาณนั้นความสัมพันธ์เฮ้ย
มุ้งมิ้ง
เฮ้ย
เอาดี เฮ้ยผมเอานี่นะ
เอาดิ
มันดูทวิตเตอร์ดี
แต่ความสัมพันธ์กูช่วงนี้เป็นอะไรไหม
เป็นไง
เป็นไง
แมกมาแมกมา เดือดมากเลยเหี้ยอะไรก็ไม่ได้เลย มุ้งมิ้ง
ใกล้แล้วพี่
เออ
ใกล้
ใกล้เหรอยังไม่
ใกล้แล้วก่อนที่จะเป็นมุ้งมิ้งมันจะเป็นอะไรก่อน
ความสัมพันธ์อ่ะ
คือมันเป็นความสัมพันธ์ใช่ไหม
มาไหม
แต่ว่าให้เนี้ยความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเกิดมีทั้งกับเพื่อนกับแฟนที่คบกันกับเพื่อนหรือกับศิลปินกับแฟนคลับด้วย
ใครจะไปรู้
อ้าวกูยอมตอบเลย
อ้าวกูขอโทษแล้วกันตอบมุ้งมิ้งไม่รู้จริง
เป็นคำตอบที่ผิดครับมมย่อมาจากคำว่า moment ครับ
moment มึงไม่ผิด MM ล่ะมมใครไปรู้ว่าคิดคำไทยกัน
โหดิทวิตเตอร์เขา
moment
moment
ไม่ไหวอ่ะ
ไม่มีทางถูก
คำสุดท้ายแล้วครับพี่ที่จะให้พี่ๆได้แก้
สรป
เป็นจากทวิตเตอร์เหมือนกันครับ
คนบ้า ออกตัว
เคบับ
ออกตัวก่อนคือแบบคือเหมือนกันว่า
ไม่ต้องพูดครูบาอะไรขึ้นมานะ
มึงรู้ได้ไงวะ
กูว่ากูรู้สึกว่ามึงจะต้องพูดคำว่าครูบา
มันเกี่ยวข้องกับสรปและบพที่ถ่ายไป
เกี่ยวข้องสรปศิลปินและบพบพคือนะแบล็คพิงค์
คุณบิวกิน
คุณบิวกินบอกก่อน
เวลาเขาออก
คอนบง
เวลาเขาออกเพลงใหม่มันจะมีอันเนี้ยเขาจะใช้คำในการพูดเวลาแบบศิลปินออกเพลงใหม่
เวลาศิลปินออกเพลงใหม่
โอเคบิวนะเว้ย
ตอนเด็กพี่
เลยเดบิวต์ไปอีก
อันนี้เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษ moment โมโม moment คอบ
อย่อมาจากอะไร
เหมือนเวลาแบบออกมาแล้วแบบขึ้นชาร์ตแบบคิวทุกบอร์ดอะไรเงี้ยป่ะ คิวทุกชาร์ตที่หนึ่งทุกชาร์ตนี่ป่ะ
ครูบา
มึงนี่เล่นเกมเราเยอะเลยนะสัตว์เขาไปเดี๋ยวเลย
แบบเด็กตอนนี้นิวจีนออกเพลงใหม่เขาจะเรียกว่านิวจีน
Come back
ไป
ตอบเลย
อย่างน้อยจะได้สักหนึ่งอัน
มันก็ใกล้เคียงสุดแล้วอ่ะ
กับซิงเกิลกับน้ำศิลปิน
Comeback
Come back
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เก็บไปแล้วหนึ่งคำหนึ่งคะแนนอะไรอ่ะ
Come back นะ
นี่ไงแททูก็กำลัง
เอาซิงเกิลเลยนี่ Tattoo Colour นะครับจากเราจะ comeback มาปล่อยซอกอใหม่นะ ชื่อเพลงอย่ารออคอนะครับอย่าร้องอายเขาครับผม
อย่าเลยอย่าร้องไห้ อย่าให้ใครเห็นน้ำตา เพราะร้องไปสักเท่าไหร่ใจที่มันจางไม่มีทางเปลี่ยน
ขอฮทช
แปลว่า
ชชสกมคลครับผม
ขอให้อาจารย์นวลมีความสุขมากๆนะครับ
เ
รู้หมดอะ
รจวนอนมสขครับผม
เราจะรอวันที่เราเจอกันที่หน้า สนาม
เซเว่น
ตำรวจนะครับ สอนอนี่มีสอนอ
อดชยครับผม
โอ้ยโอ้ยดิมช่างอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย
วันนี้นะครับทำปวดหัวมากเลยนะฮะตัวย่อมากมายเลยก็ทำไปได้1คะแนนเท่านั้น
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าคือ Tattoo Colour กำลังจะคอบอซิงเกิลใหม่ โอ้โหอย่าลืมนะเพลงอย่าร้องอายเขานะฮะ ครับอย่าลืมเข้าไปดู
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง Tattoo Colour TV ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมพวกเรา comeback กับซิงเกิลล่าสุดก็คือเพลงอย่าร้องอายเขาด้วยนะครับเมียวเมียวเฮ้
ครับก็สำหรับใครนะฮะอยากให้เราถ่ายอะไรแบบนี้อีกก็คอมเมนต์เข้ามา
หรือแบบว่าหลาย ๆ คนบอกอยากทายอีโมจิจากชาวนัว ว่าส่งเข้ามาว่าลองดูดิว่าชาวนัวสมองเขาไปขนาดไหนแล้ว
ไหวเหรอ
ไหวเหรอ
พี่โหดนะไหวเหรอ
ถึงว่าเขาเอามาเพื่อเรารู้เลยเหรอ
รู้อยู่แล้ว
ปรากฏว่าเป็นไอ้เหี้ยเนี่ยแอบส่งมาใช่ผม
ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอยากให้เราทำอะไรนะครับโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมกับเกมของเรา